สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้ เมื่อคืนก็กลับบ้านดึกนะ วันนี้มีภารกิจนะครับ ไปส่งยายหมอนโรงพยาบาลไปหาหมอครับ เดี๋ยว ไปเดินทางด้วยกันดูบรรยากาศถนนเนาะ จากบ้านผมถึงอำเภอนะนัดทุกเดือนนะครับนี่ยายหมอน กำลัง จะไปเดินทางไปหาหมอไปแต่เช้าเลยนี่หกโมง
สวัสดีค่ะ ไปหาหมอทุก
ทุก
สองเดือน
ทุกเดือนทุกสองเดือนแล้วแต่อาการดีบ่ดี ไปครับไป
ไปเจาะเลือด
เบิ่งอุทุมพรในกันไปถนนเส้นสองสองหกครับ นะครับบรรยากาศงามๆออกจากบ้านนะครับนี่โอ้ แสงยามเช้านะครับ คืนครับดึกครับ ไปถ่ายสมสร้างภาพยนตร์เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับต่อจากคลิปนี้นะครับโอ้แสงยามเช้าบ้านเฮาครับ พี่น้องออกไปหน้านี่ โอ้ยามเช้าอุทุมพรพิสัยกับพื้นที่นะครับ นี่จักเดือนก็แม่
สองเดือน
นี่สองเดือนแสดงว่าค่าเลือดดีนะครับ เป็นโรค
หวานความดัน
เบาหวานความดันนะครับ หกโมงยี่สิบสองนาที เพื่อสิออกได้ครับ จริงๆต้องไปเช้ากว่านี้ ถ้าไปเช้าหลายก็ได้เร็ว มาสิบสิบเอ็ดโมงก็เสร็จนะครับแต่ว่าแล้วแต่คนหน่อยคนหลายคือกันบัดนี้ บรรยากาศยามเช้าถนนสองศูนย์เจ็ดหกนะครับทางเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับแต่เราจะไปอุทุมพรพิสัยนะครับ ยามเช้าๆถนนโอ้โหในบรรยากาศครับ ยังดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ บ้านขมิ้นน้องแมว แถวนี้ก็เริ่มมี คนออกมาอยู่แล้วครับพี่น้อง ในหมู่บ้านก็เริ่มออกมาอยู่ขยับขยายในเส้นทางเนาะ ออกมาอยู่ในไฮ่ในนาเนาะครับ เช้าเมื่อวานวันหยุดหลายคนอาจจะลาต่อก็ได้นะครับเมื่อวานวันที่ห้าธันวา ลาต่อมื้อนี้ได้สี่มื้อครับ เดินทางไปหาหมอด้วยกันครับนี่นี่ละผมมาอยู่บ้านก็เขียนใบลาออกก็ว่าเพื่อมาดูแลพ่อแม่อย่างเงี้ยครับตั้งแต่ทำงานประจำนะก่อนที่ได้มาอยู่บ้านน้องชายเพิ่นก็มีอยู่เพิ่นก็มีครอบครัว มันคือคนอยู่นำนะครับอยู่นำมันก็อีกแบบนึงนะครับก็อยู่ไกลกันอยู่ดีแต่พ่อกับแม่ผมได้ ได้มีลูกอยู่ไกลๆทั้งสองคนเนาะเพิ่นมีลูกสองคนเนาะ นะครับ เขตอบตสำโรงนะครับ เจ้าเขาไปกินน้ำ
ไป
พอเขาไปกินน้ำครับผู้เฒ่าแต่ว่าเพิ่นติดต่องานอะไรได้จนคล่องแล้วเพิ่นว่าเพิ่นไปหาบ่อยนะผมก็ไปส่งแล้วก็จะไปรับกลับนะครับ
หอไป
ผมก็มาทำงานกลับมาทำงานนะครับ เพิ่นก็ ติดต่อประสานงานก็คล่องนะครับเนี่ย ในบ้านเพื่อนผมเนี่ยป่วยหมดนะครับนี่เป็นเป็นโรคประจำโตเบิดเลยนะครับเข้าระบบไปแล้วเหลือพ่อยายดมอีกเคสหนึ่งนะ ว่าไปสรุปว่าสิเป็นหรือบ่เป็นนะครับไขมันนะครับ อีกอีกช็อตอ่าอีกรอบเดียวนะครับ เฟื่องก็เป็นแม่ผมก็เป็นนะครับเหลือแต่ผมผมก็น่าจะเป็นแล้วแหละแต่ไม่ได้เข้าระบบนะครับยังยัง ยังรอการเข้าระบบอยู่นะครับ คันมันรักษาหายก่อนก็อาจจะบ่ได้เข้านะครับแล้วอายุมันหลายครับมันก็ต้องรักษาไปตาม step เนาะ ตอนนี้มีตลาดวัวตลาดควายนะครับตลาดนัดโคกระบือนะครับนี่รถหลายแห้งครับ
มีวันศุกร์
เช้าวันศุกร์โอ้เศรษฐกิจแถวนี้นะครับเงินสะพัดแห้งนะครับหลาย หลายล้านบาทครับอยู่นี่ครับนี่ รถแออัดนะครับเนาะเพิ่นกำลังทางเขาเพิ่นอ่ะต่างคนต่างอาชีพเนาะ เป็นวิถีแบบนี้มาสี่สิบกว่าปีและสถานที่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงบ้านโนนแดงนะครับตำบลสำโรงนะครับ หรือว่าพิสัยเพิ่นก็มีธุรกิจเกิดขึ้นได้ธุรกิจขายยาแม่ค้ากำลังไปขายของอยู่ซ้ายมือเนาะ ไปดูบรรยากาศแถวศรีสะเกษนะครับ ต่างจังหวัดครับยามเช้าเช้าฤดูหนาวนะครับหนาวกับพัฒหนาวแห้งนะครับ หนาวพอสำหรับสำนึงกลางวันก็ร้อนนะครับแดดแห้งครับ อ่าเราจะถึงสี่แยกใหญ่สี่แยกเรียกสี่แยกส้มปล่อยนะครับแยกไปได้หลายทาง เส้นลักเป็นว่า ตรงไปศรีสะเกษซ้ายมือไปราศีขวามือเราไปอุทุมพรห้วยทับทัน สำโรงทาบศรีขอสุรินทร์นะครับเส้นลักเส้นไปกรุงเทพครับ นี่แสงยามเช้ากำลังงามๆเนาะ ดูวิวอุทุมพรด้วยกันนะครับนี่ เกี่ยวกับมันเกี่ยวกับวิถีชีวิตเนาะกับมาถ่ายทอดให้พี่น้องให้เบิ่งหน่อยเบิ่งบรรยากาศในเส้นทางในการเดินทางแล้วก็ เรื่องราวเนาะที่ผมนำเสนอไปนะครับให้เราให้ฟังโอ้ไฟแดงครับไฟแดง นี่รถทัวร์กำลังจะเลี้ยวนะครับรถนครชัยแอร์นะครับ
เชียงใหม่
อุบลเชียงใหม่มาแต่เชียงใหม่ที่นี่ แล้วก็ศรีมงคลนี่อุบลราชสีมาพัทยานะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับตามรถรถขยะนะครับนี่โอ้นี่ครับ มากรุงเทพรถนครชัยแอร์จอดตรงสี่แยกส้มปล่อยอยู่นะครับนั่นมันจอดเนี่ย เคยมารับพี่อยู่ครับนี่แล้วก็มารับน้องนะครับนี่ โอ้มันจอดอยู่ซ้ายมือ โอ้แล่นเลยครับเป็นเป็นลูกค้าเพิ่น ลงหลายเนาะนครชัยแอร์ท่านออกอยู่ ลงเยอะลงเยอะใกล้ปีใหม่แล้วครับ เป็นวันหยุดด้วยนะ นี่คือถนนสองสองหกนะครับสี่แยกส้มปล่อย ครับเราจะมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยนะครับนี่ เส้นไปกรุงเทพนะครับนี่ สองสองหก มีตั้งแต่จากอุบลนะครับ ศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์โคราชนะครับเส้นนี้ไปถึงนะครับ เนี่ยอีกจังน้อยเดือนเอ่อมกราคมกุมภาเฟื่องฟ้าก็จะออกนะครับอยู่ริมฟุตบาทขวามือนี่ งามแห้งนะครับ แขวงการทางคนเให้คนสัญจรอยู่เขตนี้ได้ได้เบิ่งนะครับนี่ ขับรถไปแล้วก็ผ่อนคลายไปคน คนนั่งแล้วได้เบิ่งคนขับบ่ค่อยได้เบิ่งครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ หอโง สะพานข้ามที่เพิ่นว่าหอโงที่สวนคุณตาเคยผมมาถ่ายคลิปแล้วนี่บักถั่วเด้อแม่เพิ่นบักถั่วเพิ่น
เบิดซ้ำเลยบ่มันเบิดซ้ำนะ
งาม เพิ่นกำลังปลูกใหม่เด้นี่ สองสองหกเข้าเมืองอุทุมพรพิสัย บรรยากาศยามเช้าๆนะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง การเดินทางพาแม่ไปหาหมอเนาะ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อ จบจากคลิปนี้ผมก็จะลงคลิปหนังกลางแปลงนะเพิ่นใช้ เพื่อรำลึกนะครับในวันที่ห้าธันวานะครับระบบฟิล์มนะครับสองจอ ที่อำเภอสนมเมื่อคืนนะครับ ไปถ่ายทำมานะครับ เพิ่นเชิญไปให้ไปเบิ่งบรรยากาศว่าเพิ่นจัดขึ้นมาว่า เพิ่นอยากให้เด็กน้อยเบิ่งนะอยากให้เยาวชนรุ่นหลังได้ดูหนังระบบฟิล์มเพิ่นว่า นะครับ จบจากคลิปนี้แล้วครับ จะได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ บ้านสำโรง เช้าๆก็ได้บรรยากาศอีกแบบนะครับ มีข้าวจี่มีข้าวเหนียวเนาะกินยามเช้ากับกาแฟอากาศแบบนี้นะครับนี่ บ่ลืมบัตรลืมหยังอยู่วะบัตรสมุดน้ำ ลืมบ่ล่ะ
บ่บ่
ยาเบิดบ่แม่
จ้าเอามานำหาสาวๆหมด
บ่ทันเบิดแม่นบ่
ยังบ่หลาย
ตอนนี้ยาก็รับ ถ้านัดสองเดือนก็ต้องไปเอายาอีกเดือนหนึ่งเนาะ เพิ่นนัดแบบว่าเพิ่นบ่ได้จ่ายยามาสองเดือนเทื่อเดียวเดะ นัดว่าไป เดือนละ เดือนหนึ่งก็ไปเอายาเทื่อหนึ่งนะครับถึงแม้จะนัดสองเดือนนะ บ้านสำโรงใหญ่นะครับ โรงเรียนกำแพงอยู่ขวามือนะครับเส้นนี้ บรรยากาศอุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษนะครับ ยามเช้าๆใช้เวลาเดินทางเข้าเมืองถ้ารถโล่งๆแบบนี้ก็ประมาณสักสิบสองนาทีนะครับเพราะว่าสิบสองกิโลแล้วก็หรือไม่ก็สิบห้านาทีอย่างช้านะครับ ยายหมอนของเบิดแล้วอยู่ที่ไอ้หาหมอมาตั้งแต่จักปีแล้วแม่
หลายปีแล้ว
เป็นสิบเนาะ
เออ
สิบกว่าปีนะครับกินยาตลอดเลย แต่ก็แข็งแรงอยู่ครับไปสวนไปไฮ่ได้
งอกงอกกินจะออกแล้ว
เออ
กิน
หก
ออกไป
หกสิบเจ็ดกำลังเข้าหกสิบเจ็ดครับ อายุหกสิบเจ็ดปี เฒ่าลงเรื่อยๆนะผู้เฒ่าเนาะ ตัวหน่อยลงเรื่อย
มันหลอน
มันหลอดคือรุ่นมัน เรียกว่ารุ่นยายผมนะครับโอ้ครูบาอาจารย์บิณฑบาตยามเช้าๆ
แต่ว่าจะเดิน โมง
อืม เป็นของแคลว่องไว เจาะเลือดก่อนครับนี่ไปเจาะเลือดอดอาหารอดงดน้ำงดอาหารนะครับต้องไปแต่เช้าแบบนี้ครับ เพื่อจะตรวจหาพวกว่าหวานนะครับ ถึงสี่แยกอุทุมพรเราเลี้ยวซ้ายเข้าอุทุมพรนะครับถ้าตรงไปก็นู่นแหละครับ สะพานข้ามทางรถไฟห้วยทับทันนะครับ โอ้ครูบาอาจารย์นะครับพระสงฆ์บิณฑบาตข้ามถนน
เวลาจะเลย
หลายเนาะคดีตัว พระหลาย โอ้หลายองค์ แยกอุทุมพรพิสัย
สาม ห้าองค์
สวยงามนะครับแสง แสงยามเช้าอุทุมพรบ้านเฮาครับ ครับ จะเข้าโรงพยาบาลนะครับ ส่งแม่ วันนี้นะครับ รถไล่เลยครับวันนี้ คนอาจจะเยอะแล้วนะครับ จริงๆมาแต่เช้าแหละแต่ว่า เป็นนัดคนไข้เนาะแล้วแต่จังหวะคิวนัดนี่กำลังทยอยกันมาเนาะ ข้ามทางไปสถานไปโรงพยาบาลนะ มีแน่ละครับแต่กับว่าท่านหลายแห่ง ผู้เฒ่าบ้านเฮานะครับ บางคนก็มีลูกมานำบางคนก็มาสองเฒ่าเนาะ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ความสะดวกของเพิ่นนะครับ เข้าซอกไปจอดชั่วคราวส่งยายหมอนนะครับ ไป เดี๋ยวมารับ นี่ไปจองบัตรคิวก่อนครับ เรียบร้อยนะครับไปกลับบ้านเรานะครับนี่ ส่งยายหมอน มาตามนัด หมอครับ ออกจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวพาไปชมอุทุมพรยามเช้านะครับนี่เดี๋ยวพาเรารอเบิงเมืองเนาะ เผื่อ พี่น้องไม่ได้ กลับบ้านนานน่าจะได้เห็นหรือว่าจากบ้านไปนู่น สามสิบสี่สิบ ปีก็มีนะครับตอนที่ผมทำคลิป รีวิวในอุทุมพรเนาะ ก็ทักทายเข้ามาว่าโอ้คิดถึงจังเลยนะครับนี่ฝั่ง ขวามือคือโรงเรียนแดงนะครับโรงเรียนอนุบาลอนุบาลอุทุมพรพิสัย ซ้ายมือเราคือที่ว่าการอำเภอนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดนะครับซอยนี้ด้านซ้ายมือเราเต็มเลยครับนี่ตลาดเช้าครับ ตลาดตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองนั่นแหละครับนี่ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับ เช้าเช้านะครับตอนนี้ก็หกโมง สามสิบห้านะครับ แยกโรงหนังครับขวามือโรงหนังเก่า ซ้ายมือแล้วก็ทะลุออกไป ตลาดเทศบาลตำบลกำแพงนะครับได้นะครับ เรามาดู เส้นหลักก่อนนะครับ ป้ายเหลืองๆนี่คืองานงิ้วนะครับอุทุมพร น่าจะเริ่มมกรานะครับ เราเลี้ยวซ้ายนั่นแหละครับสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยข้างหน้าเรานะครับ ขวามือเราถ้าวนไปก็เป็น วัดสากำแพงใหญ่นะครับ อันนี้เป็นวันเวนะครับ มาส่งแม่กับผ้ามาเบิง ถนนหนทางยามเช้าๆนะครับที่อุทุมพรพิสัยนะครับเข้าตัวตลาดในวันนี้นะครับ ชม วิวไปด้วยกันแล้วก็บรรยากาศ อยู่เมือง เช้าๆครับ มีร้านค้าเก่าแก่มีร้านค้าใหม่นะครับที่ เปิดขึ้นมานะครับ นี่ถนน เส้น หน้าตลาดนะครับ พ่อค้าแม่ค้าครับกำลังเตรียมร้านนะครับ นี่วันตลาดนัดนะคึกคักมากนะครับตลาดนัดอุทุมพรพิสัยนะครับ ตลาดนัดแต่ก่อนตั้งอยู่หน้าอำเภอนะครับแล้วก็ย้ายมานี่นะครับ ย้ายมานี่ก็เกือบสี่สิบปีแล้วนะครับ แต่ก่อนก็อยู่ลานหน้าอำเภอเลย นะครับ ตลาดนัดวันที่สอง สิบสอง ยี่สิบสองนะครับ นี่คือตลาดสดนะครับตลาดเทศบาลตำบลกำแพงนะครับนี่ หกโมง สามสิบ ห้านาทีนะครับ สามสิบเก้าโอ้ขออภัยนะครับมันเลยมา นี่ครับบรรยากาศครับขวามือเราคือวัดประชานิมิตรนะครับ อุทุมพรบ้านเฮานะครับให้เห็นถึงบรรยากาศ เมือง น่าอยู่อีกเมืองนะครับเมืองเก่าแก่นะครับเมืองอุทุมพรพิสัยนะครับเป็นเมืองเก่า นะครับ ซ้ายมือเราก็จะออก ไปตลาดได้นะครับตลาดเสานะครับ บรรยากาศ วันนี้นะครับที่อุทุมพรพิสัยนะครับมาส่งแม่กันเลยมารีวิว เส้นทางในการเดินทางเช้านี้ที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ